บอลเซ็นน okay, okay. oh oh, ่พบอยู่มาดิดทีมยังของมึงวหอเกมผมมีอะไรเกมมาดลิทบ้างมองให้เลย อ้าวบอลแรกบอเกือบเป็นสุ้ยกูทำให้เขาเสียทีมได้ยิงทีเปิดเจมมาด้ความบอลได้ยิงเนี่ยอะยอยู่มาดูเจมข้างหลังเขาจะทำอะไรแจ็คกี้เ่ยจะบุกเลยนะผมเขาบุกได้ด้วยครับเอ้าตีอ๋วยบอลเนาะต้องโอ้ คุณงงเลยเยอะเฮ้ยใจเย็นยไปนี่ไงนี่ไงนี admire, the water, the water, the ่ไงลูกยิงดีๆไม่เข้าไว้สักเดาๆเสืยเข้าเดมเบเด้ครับผมเยี่ากน่ยสูงบเอขึ้นนำครับผมตึงเปียกเลยคื่ตัวเอ้ย่ซี่ตัวนี้เก่โอ้โหไอ้สัมเบเก อลิซันเบเกอร์ถึงกับงงนะครับยิงอะไรของมันวะมาครับหัวหอกหัวหอกหอัวเย็นเร่อนะเย็นนี้พี่ขอละจ้าแต้มอ่ะึงานสุดเด็ดด้วยกันว่าสุดขั้วเฮียมวนะ เอ้สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดียี่ญาติเพื่อนเยอะยอะยอะหรืองโดนดาวเสียเขาโอ้โหครูบิ้าโอเคเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ